ประธานมูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี ตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติบ้านเมืองใหม่ อำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่น พร้อมร่วมประชุมในการบูรณาการพัฒนาระบบปฐมภูมิ
ไปติดตามการตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติกันครับ ประธานมูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น เพื่อติดตามโครงการพัฒนาระบบสุขภาพปฐมภูมิ และนวัตกรรมด้านสุขภาพในประเทศไทย นายแพทย์โสภณ เมฆธน ประธานมูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี เป็นประธานในการตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี บ้านเมืองใหม่ อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น และร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ การบูรณาการพันธกิจเพื่อพัฒนาระบบปฐมภูมิ ในสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ โดยสถาบันพระบรมราชชนก ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงมหาดไทย กรมการส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น มูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินโครงการสำคัญเพื่อพัฒนาระบบสุขภาพปฐมภูมิ และนวัตกรรมด้านสุขภาพในประเทศไทย โครงการนี้ประกอบด้วยการจัดตั้งสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติต้นแบบจำนวน เก้าสิบสอง แห่งทั่วประเทศ และโครงการผลิตทีมนวัตกรรมสุขภาพปฐมภูมิ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบสอง พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราไปฟังเสียงท่านนายแพทย์โสภณ เมฆธนกันครับ
นะทำไงให้พี่น้องประชาชนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับมีความเป็นอยู่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะฮะและเกิดมีโรคภัยไข้เจ็บก็สามารถเข้าถึงบริการนะครับเป้าหมายจริงๆเนี่ยทางสถาบันพระบรมราชชนกหรือสบชเนี่ยนะต้องการที่จะผลิตบุคลากรนะฮะและให้มาทำงานปฐมภูมินะครับที่ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องพื้นฐานที่จะทำให้พี่น้องประชาชนของเราเนี่ยนะครับมีสุขภาพที่ดีนะทางสบชก็จะใช้พื้นที่นะครับสองสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติทั่วประเทศ นะครับแล้วก็มีสถานีอนามัยพระราชทานนามนะครับเป็นที่ฝึกนักศึกษาทั้งพยาบาลทั้งนักสาธารณสุขและก็อนาคตเนี่ยคือคุณหมอด้วย นะครับมาได้เรียนรู้ต้นแบบที่ดีๆนะครับของการทำงานในพื้นที่อันนั้นคือจุดประสงค์
ทางด้านศาสตราจารย์เรืออากาศเอกหญิงแพทย์หญิงวณิชาชื่นกองแก้ว รองอธิการบดีสถาบันพระบรมราชชนกกล่าวว่า สถาบันพระบรมราชชนกได้ทำความร่วมมือกับหลายภาคส่วน ดำเนินโครงการสำคัญเพื่อพัฒนาระบบสุขภาพปฐมภูมิ และนวัตกรรมด้านสุขภาพในประเทศไทย โครงการนี้ประกอบด้วยการจัดตั้งสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ ต้นแบบจำนวน เก้าสิบสอง แห่งทั่วประเทศ และโครงการผลิตทีมนวัตกรรมสุขภาพปฐมภูมิ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบสอง พรรษา ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราไปฟังเสียงท่านรองอธิการบดีกันค่ะ
ทางมูลนิธิพัฒนานะคะที่ทางด้านสุขภาพโดยสอนนะคะจะเป็นแหล่งที่นักศึกษาเราได้เข้ามาเรียนรู้เป็นประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริงนะคะเพราะตอนนี้ถ้าเรียนเอ่อเรียนอยู่ในห้องเรียนนะคะหรือในโรงพยาบาลใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะไม่ทราบบริบทของพื้นที่การเข้ามาเชื่อมต่อกับประชาชนแล้วนักเรียนของเราก็จะคัดเลือกมาจากคนในชุมชนนี่แหละนะคะไปทำงานเรียนในชุมชนแล้วก็ไปทำงานในที่สถานที่ที่เขาอยู่เพราะนั้นก็จะทำให้การขาดแคลนบุคลากรจริงๆแล้วมันไม่ได้ขาดแคลนแต่ว่าเกิดจากการกระจายนะคะที่ไม่สมสัดส่วนนั้นการที่เขาได้ถูกคัดเลือกมาจากในพื้นที่
สำหรับกิจกรรมในงานนะครับประกอบด้วยการบรรยายแนวทางการขับเคลื่อนและพัฒนาสุขภาวะ เพื่อพัฒนาระบบปฐมภูมิในสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี โดยนายแพทย์โสภณเมฆธน ประธานมูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ นิทรรศการเสนอผลการคัดกรองสุขภาวะ ภาวะสุขภาพ และผลการดำเนินงานแบบบูรณาการพันธกิจ เพื่อพัฒนาระบบปฐมภูมิในสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติของวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดขอนแก่น และวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีจังหวัดขอนแก่น การนำเสนอผลการดำเนินงานของสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ บ้านเมืองใหม่ ตำบลในเมือง อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น นิทรรศการของโรงเรียนภูเวียงวิทยายน การแสดงอังกะลุงของนักเรียนโรงเรียนภูเวียงวิทยายน และการแสดงจากทีมอสมครับ